สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเช้าวันพฤหัสนะฮะโอ้โหหลงวันเลยนะครับผมวันนี้นะครับมากับรถใหม่ๆอีกหนึ่งคันของทาง X Home Car นะครับวันนี้นะครับนะฮะในงบเพียงแค่ เจ็ดแสน บาทไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับก็สามารถขับ Mercedes-Benz ได้แล้วครับผมนะฮะกับเจ้าคันนี้ครับ Mercedes-Benz นะครับ C สาม ห้า ศูนย์ E AMG ตัว Top สุดเลยนั่นเองครับผมนะฮะรถปี สองพันสิบหก นั่นเองฮะใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่ราคาย่อมเยานะครับผมนะฮะจับต้องง่ายเพียงแค่ เจ็ดแสน บาทก็ขับ Mercedes-Benz ตัวท็อปได้แล้วเองครับผมนะฮะคันนี้ครับตัว C-Class นะครับมากับตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็น body ที่สวยมากๆนะครับและเป็นตัวท็อปที่เปิดป้ายแดงมาราคานะฮะสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับผมนะฮะวันนี้ประหยัดไปแล้วนะฮะ สองจุดห้า ล้านบาทนะครับผมนะฮะแล้ววันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าทางร้าน X Home Car ครับเรามีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz ได้เลยครับผมนานสูงสุดถึง สาม ปีเต็มนั่นเองครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับแล้วอยากขับ Mercedes-Benz ดูบ้างคันนี้เป็นตัวที่น่าขับมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นที่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองครับผมตัวนี้ครับผมที่เราเห็นนะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คือรหัส body ของเขานะครับแต่ว่าตัวนี้ที่ได้มาเป็นสีเทานะครับที่เราเรียกกันก็คือเป็นสีเทาแบบ Selenite Grey นะครับสีออกเทาๆนะครับออกดำๆแบบนี้นะครับบางคนก็จะบอกเทาแลมโบเนาะนะครับผมนะฮะแต่คันนี้ที่ ชื่อทางการของเขาก็คือเป็นตัว Selenite Grey นั่นเองครับผมนะฮะเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี C-Class ตัวท็อปนะครับผมจะได้ไฟหน้าตัวท็อปมาเช่นกันครับกับตัว แอล อี ดี Intelligent Light System มันเองครับผมนะฮะก็คือจะเป็นนะหน้าเป็นไฟหน้าแบบเลี้ยวตามองศานะครับของพวงมาลัยนะครับผมก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะครับกระจังหน้าที่เขาให้มาก็เช่นกันครับเป็นตัวโครเมียมยาวพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้แล้วยังซ่อนนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาข้างในให้ด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับที่ขับรถไม่ค่อยแข็งนะครับเราจะมีกล้องรอบคันให้ถอยจงถอยจอดสบายแน่นอนนะครับแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัว เอ เอ็ม จี เลยได้ part แต่ง เอ เอ็ม จี มารอบคันเช่นกันนะครับผมนะฮะพร้อม Parking Sensor ข้างหน้าเนี่ยถึง หก จุดครับด้านซ้ายมี สาม ด้านขวามี สาม นะครับผมนะฮะรอบคันมีทั้งหมด สิบสอง จุดเลยนั่นเองนะครับมาดูของ Body Sizing ของรถคันนี้กันบ้างนะครับผมรถนี้ครับคันนี้นะครับผมก็เป็นรถ segment ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมนะฮะรถที่ใช้งานทุกวันนะครับใครตัวคนเดียวครอบครัวไม่ได้ใหญ่นะครับหรือว่าจะหารถที่ใช้งานที่กับกระทัดรัดตัว C-Class เป็นตัวที่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมนะฮะตัวนี้ครับตัวท็อปนะครับจะได้นะครับคิ้วนะครับเป็นโครเมียมที่เขาให้มาพร้อมนะครับผมเป็นตัวท็อปก็จะได้เป็น keyless go ถึง สี่ บานนั่นเองครับผมนะฮะถ้ามีกุญแจอยู่ที่กระเป๋านะครับสามารถสอดมือไปก็ unlock ให้เลยครับผมนะฮะแล้วก็ part แต่งของเขาก็จะเป็นเดินที่โครเมียมเนี่ยรอบคันเลยนะครับผมอย่างเช่นสเกิร์ตข้างตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นโครเมียมนะครับยาวนะครับผมที่มีมาให้มามาดูที่ล้อกันบ้างนะครับผมล้อตรงนี้นะครับผมที่ให้มาก็คือเป็นล้อนะครับผมขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะมากับสุริยาง สองสองห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบเก้า พร้อมคาลิเปอร์เบรกเท่ๆแบบนี้นะฮะสีน้ำเงินนะฮะเพราะผมบอกว่าคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid ครับผมนะฮะสามารถขับไฟฟ้าล้วนได้ด้วยนะฮะถึง สามสิบ กิโลเลยนั่นเองนะครับนะฮะยางได้ยางปียี่สิบสี่ด้วยนะครับนะฮะอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวแบงค์จะพามาดูข้างในกันบ้างนะครับว่าสวยงามขนาดไหนกับราคา เจ็ดแสน บาท แต่ราคาเปิดตัวนะครับสามล้านสองแสนกว่าบาทนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้มาดูข้างในกันบ้างครับผมนะฮะข้างในมากระเบาะหนังสีดำนะครับรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับผมปีกบงปีกเบาะโอ้โหยังสวยอยู่เลยนะครับนะฮะภายในก็เป็น trim ครับเป็นอลูมิเนียมนะฮะตัดด้วยเป็นลายโครเมียมนะครับผมคาร์บอนนะฮะโอ้สวยๆเลยนะครับนี่มาดูที่แผงประตูกันบ้างนะครับคันนี้จะได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้พร้อม Memory Seat ถึง สาม จุดนั่นเองครับแล้วได้เครื่องเสียงตัวท็อปกับตัว Burmester มาด้วยนะครับผมนี่สวยงามมี Ambient Light ให้รอบคันนะครับ Stitching นะครับมีเดินโอ้โหครบทุกเส้นนี่สภาพใหม่แบบนี้นะครับหายากนะครับสภาพแบบนี้แล้วรถแบบนี้ถ้าใช้งานนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอ่ะดูผู้โดยสารตอนหลังครับผมยังใหม่อยู่เลยนะครับผม C-Class เนี่ยถามว่าคนถามว่าอ่ะมันเล็กหรือเปล่าแบงค์นะครับสามารถนั่งได้ไหมอ่ะไปจะเข้ามาให้ดูนะครับผมนะฮะโอเคครับนี่อ่ะนั่งให้ดูแล้ว แบงค์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมนะฮะ legroom เข้ามาเนี่ยยังเหลือๆเลยนั่งสบายๆครับกระเบาะหนังภายในสีดำแบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้เครื่องเสียง Burmester มาด้วยแล้วยังมีนะครับม่านบังดงบังแดดมาให้นะครับสามารถดึงมาได้นะครับผมนะฮะนี่ฮะซ่อนได้ดึงได้มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับแล้วที่เราเห็นแบบนี้มีช่องแอร์หลังแยกมาให้นะครับผมนะฮะถึงสองจุดผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายแน่นอนนะครับแล้วนะฮะบอกเลยครับว่าคันนี้นะครับเพิ่มความโปร่งโล่งนะครับเรามี panoramic sunroof ที่ขนาดใหญ่นะครับเป็นสองช่วงแบบนี้ครับมีโซนข้างหน้ากับโซนข้างหลังทำให้ห้องผู้โดยสารหรือ cockpit ข้างในเนี่ยดูโปร่งนั่นเองครับผมนะฮะดูโปร่งดูแบบอ่าหน้าขับขับที่แสงน้อยๆนะครับแสงเข้าได้แบงค์บอกเลยว่า มันดูแบบพรีเมียมมากๆนะครับผมกับรถสภาพแบบนี้ไม่แปลกใจทำไมมือหนึ่งถึงสามล้านสองแสนกว่าบาทนั่นเองครับนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างครับผมนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูภายในครับนะฮะข้างหลังนะครับตรงนี้ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ยไฟท้ายของเขาจะเป็น fiber optic นะครับผมนะฮะก็จะเป็นเส้นนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเป็นกึ่ง แอล อี ดี fiber optic เนาะนะครับและรหัสของเขาก็เป็นตัว ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ครับผม E ตัวนี้ก็ย่อมาจากตัว Electric นั่นเองนะครับอ่ามาดูครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองครับผมนะฮะผู้โดยสารตอนหลังไม่ใช่ผู้โดยสารตอนหลังที่เก็บสัมภาระเนี่ยขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีชุดนี้มาให้นะครับผมนี่นะครับ Mercedes-Benz ที่ให้มานะครับนี่ครับก็จะเปิดให้ดูนะครับก็เป็นเล่มบุ๊กต่างๆนะครับที่เป็นตัวนะครับบ่งบอกคู่มือนะครับการใช้งานเนาะนะครับอันนี้มีทุกคันนะครับผมนะฮะถ้าไม่แทบไลท์คันไหนไม่มีสามารถทูนได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับแบตเตอรี่หลักครับผมเขาอยู่ตรงนี้ครับเป็นตัว Plug-in Hybrid แบตเตอรี่หลักเนี่ยสามารถชาร์จแบตได้นะครับวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึงสามสิบกิโลนั่นเองครับนะฮะก็คือนี่ฮะสามารถใช้ได้เลยครับผมเสียบปลั๊กนะครับวิ่งได้เลยสบายๆแบบนี้ครับนี่ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมนะฮะกดปุ๊บนี่ smooth smooth เลย พูดง่ายๆครับตัว AMG เนี่ยจะเป็น part ที่ให้ option มาเต็ม max เลยพูดง่ายๆนะครับผมข้างหลังก็มี parking sensor ให้อีก หก จุด รอบคัน สิบสอง จุดครับ มีที่ครอบท่อนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนะฮะสวยๆเลยท่อคู่เดิมๆจากโรงงานนะครับแบบนี้นะครับนี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมนะฮะของทาง X Home Car เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลย ถ้าใครอยากกระโดดจากรถญี่ปุ่นมาลองเล่นรถอย่างนี้ดูนะครับผมนะฮะไม่บอกเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นั่นเองครับผมแล้วคันนี้ครับเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลนะครับไปสตาร์ทให้ดูนิดนึงแล้วกันครับผมนะฮะนี่ครับมีพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนะฮะเป็นแบบ welcome ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้พวงมาลัยแบบ AMG สาม ก้านท้ายตัดมาด้วยนะครับผมสังเกตง่ายๆครับทำไมของท้ายตัดของแบบนี้นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของตัว AMG นั่นเองครับผมก็เวลาเราเลี้ยวจะได้ไม่ไม่ชนเข่านั่นเองครับผมไม่ชนขาของเราเนาะนะครับมี paddle shift ให้นะครับมากับเกียร์เจ็ด speed นั่นเองฮะที่ให้มาแบบนี้โหไม่บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครหาอยู่แบบนี้นี่ ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ หกหมื่นสี่พัน กิโล นี่ฮะ trim เป็นคาร์บอนนะครับสวยๆเลยมี shortcut ต่างๆนะครับผมเป็นแอร์นะฮะแยกซ้ายขวามี shortcut navi radio media นะฮะแล้วก็ visual ต่างๆแล้วก็มีไฟฉุกเฉินให้ตรงนี้ก็สามารถวางกงวางแก้วได้ครับเป็น cup holder นะครับและตรงนี้ครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะฮะถึงหลายโหมดมาดูกันมีโหมดอะไรบ้างนะครับเริ่มที่โหมดแรกครับเป็นโหมด Eco นะฮะโหมดที่สองครับผมเป็นโหมด Comfort โหมด Sport ก็มีนะฮะโหมด Sport Plus เลยก็มีเลยนั่นเองฮะแล้วก็ระบบสุดท้ายระบบ Individual นั่นเองฮะก็คือ Config เองว่าจะเอาแบบแบบสปอร์ตเป็น Comfort อะไรเงี้ยเราสามารถ config ได้นะฮะแต่ถ้าเขาขับทุกวันก็เป็นแค่ Comfort ก็พอแล้วนะครับผมโอ้โหสวยงาม แล้วก็อย่างที่บอกนะครับตัวท็อปแบบเนี้ยนะฮะ ของที่ขาดไม่ได้เลยคือซันรูฟ แบบไฟฟ้านะครับผมนะฮะเปิดแบบเนี้ยโปร่งๆเลยถ้าบรรยากาศช่วงนี้เย็นๆนะครับผมนะฮะสามารถเปิดรับลมได้นะครับช่วงเย็นเนาะนะครับผมนะฮะถ้าแดดร้อนก็สามารถปิดได้เพราะเพราะนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบสองชั้นนั่นเองคือเป็นกระจกนะครับหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็จะเป็นแบบม่านนะครับผมบังแดดนะครับกันความร้อนอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อปิดไปเลยแบบนี้เลยนะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับกดแค่ทีเดียวก็เห็นรู้เรื่องเลยครับผมนะฮะฟังก์ชันครบครันอยู่แล้วนะฮะมากับพละกำลังคันนี้นะครับสองร้อยแรงม้านะครับผมนะฮะกับเครื่องยนต์แบบนี้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ plug-in hybrid นั่นเองครับผมนะฮะประหยัดน้ำมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเราเห็นแน่นอนครับประมาณยี่สิบกิโลต่อลิตรนะครับถ้าเป็นโหมดไฮบริดนั่นเองฮะหรือที่เขาบอกเคลมเอาไว้นะครับถ้าสมมุติว่าขับในโหมดของไฟฟ้าล้วนเนี่ยวิ่งได้ถึงสามสิบกิโลนะครับใครวิ่งแถวบ้านก็ชาร์จแบตทุกวันได้เลยและรถคันนี้จำเป็นต้องใช้แบตทุกวันไหมไม่จำเป็นครับถ้าเรา regen มันมีการ regen กลับอยู่แล้วนั่นเองครับผมนะฮะแล้ววันนี้นะครับถ้าอยากเอาความคุ้มค่าคุ้มราคา เจ็ดแสน บาทนะครับใครที่จัดไฟแนนซ์รับไปเลยครับ warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นานสูงสุดถึง สาม ปีเต็มที่ Mercedes-Benz นั่นเองครับผมนะฮะควบคุมร้อยกว่ารายการครับอย่างเช่นเครื่องพังเปลี่ยนเครื่องเกียร์พังเปลี่ยนเกียร์กล่องเครื่องพังเปลี่ยนกล่องเครื่องนั่นเองครับผมนะฮะแล้วตรงนี้บอกก่อนเลยครับว่าทางร้านเราเนี่ยมีการันตีรถของเราครับหนึ่งเลขไมล์แท้แน่นอนที่มีกรอไมล์นั่นเองครับคันนี้ หกหมื่น ใช่ไหมครับเรารับประกันแน่นอนครับก็คือเลขไมล์แท้นะครับสองครับผมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะฮะทะเบียนถูกต้องนะครับถ้าลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปตรวจพบว่าคันนี้นะฮะอ่ามาเลขไมล์ไม่แท้มีอุบัติเหตุมานะครับเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้เราขาย เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับผมนะฮะถ้าใครซื้อไปแล้วรู้ว่าคันนี้ไม่ใช่ที่เราบอกไปเราคืนเต็มๆเลยนะครับแล้วพร้อมให้ค่าเสียเวลาอีก หนึ่งแสน บาทลงหน้าสัญญานั่นเองครับนะฮะใครสนใจ Mercedes-Benz C-Class สามห้าศูนย์ อี ตัวนี้นะครับสามารถโทรหาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า สี่ ห้า นั่นเองครับหรือจะแอดไลน์หาผมก็ได้เบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด หก ครับ สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า นั่นเองครับ X-Homecar เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับผมนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ